แต่ถ้าการศึกษานำไปในทางที่ไม่มีความเชื่ออย่างนี้ผีก็จะตายไปเอง ไม่ต้องมีใครฆ่าไม่ต้องมีใครปราบ สำหรับพวกเรานักศึกษาธรรมทูต ขอได้โปรดสังวรระวังให้ดี เมื่อจะต้องตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่ว่าในที่ไหนๆไม่ว่าในเมืองไทยหรือในต่างประเทศ ขอได้ระมัดระวังข้อแรกที่สุดก็คือว่า อย่าได้ทำพระพุทธเจ้าให้กลายเป็นผีไปเสีย แม้ในประเทศไทยนี่ <coughs> ก็อย่าได้ทำพระแก้วมรกตให้กลายเป็นผี ที่ชอบฉันไข่กับปลาร่าไปเสีย เป็นที่น่าสลดสังเวชและน่าละอายอย่างยิ่ง สำหรับพุทธบริษัทเรา ถ้าทำไปในลักษณะเช่นนั้น พระพุทธรูปบางองค์ศักดิ์สิทธิ์ แต่ศักดิ์สิทธิ์เป็นทำนองของผี ไม่ใช่ศักดิ์สิทธิ์เป็นทำนองของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่ก็เพราะสาวกของอวิชชาในนามของพุทธบริษัทนั่น ได้ทำขึ้นมา แม้แต่เศียรพระพุทธรูป ก็กลายเป็นผีไปได้ พระเครื่องรางก็กลายเป็นผีศักดิ์สิทธิ์ไปได้ทั้งที่เป็นรูปพระพุทธรูป เพราะว่าได้ไปทำให้ มีความศักดิ์สิทธิ์ในทำนองนั้นขึ้นมา ถ้าสมมติว่าคนสัก100 200-300 คนมีความเชื่อจริงว่าพระเครื่องรางองค์นี้ มี อานุภาพอย่างนั้นอย่างนี้เท่าแล้ว ชิ้นวัตถุเล็กๆนั้น ก็จะมีกระแสจิต ที่โง่เขลาอย่างยิ่งนั้นฝังอยู่จริงๆเหมือนกัน แล้วก็จะทำให้ใครคนใดคนหนึ่งเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งในทางดีหรือทางร้ายก็ตาม ได้เช่นนั้นเหมือนกัน นี่คือการทำรูปพระพุทธรูปให้กลายเป็นผีชนิดหนึ่งไปแล้ว แต่แล้วเขาก็ เรียกว่าพระพุทธเจ้าเรียกว่าอานุภาพของพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระพุทธคุณ นี่เป็นการขบฏทรยศ ซึ่งปล้นเอาไปซึ่งหน้า ไม่ใช่เรื่องของพุทธบริษัทไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า แต่ประการใด หวังว่าพวกเรานักศึกษาธรรมทูต จะได้สนใจเป็นพิเศษด้วย อย่าให้ถูกเขาปล้นเอาพระพุทธเจ้าไปซึ่งซึ่งหน้า และเอาไปทำให้เป็นผีเป็นเทวดาหรืออย่างใดอย่างหนึ่งไป เหมือนที่เห็นกันอยู่และเชื่อกันอยู่ อย่างนี้มันเป็นการทำพระพุทธรูปให้กลายเป็นผีหรือเป็นรูปเจว็ดไปในที่สุด